โครงสร้างการทำงานเนี่ยจะแบ่งเป็นโครงสร้างเป็นการทำงานเนี่ยเพราะเงินกรรม ภาครัฐเนี่ยไม่ได้เข้าไปเป็นกรรมการเงินไม่ได้เข้าไปแตะต้องอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราส่งเสริมให้เขารู้จักออม
แต่ก็คุณก็คุมนโยบายใช่ไหม
เราสามารถที่จะเข้าไปให้คำแนะนำตักเตือนแล้วก็ดูซิว่ามันมีช่องทางอะไรยังไงด้วย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไอกระบวนการ10 กว่าปีในการออมทรัพย์เนี่ยพัฒนาชุมชนได้เข้าไปตรวจสอบหรือไปดูไปพูดไปคุยไปเห็นข้อยุติข้อผิดพลาด บ้างหรือไม่
ในภาพรวมเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยความเจริญเติบโตของกลุ่มออมทรัพย์เป็นมาโดยตลอดนะฮะมันมาเป็นปัญหาช่วงหลังน่าจะเป็นช่วงประมาณสัก5 กว่าเนี่ยปี5 กว่าหลังจากดำเนินกิจกรรมมาแล้ว10 ปีเพราะฉะนั้นเรามองดูว่ามันเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่มีความเข้มแข็งแล้ว
เลยปล่อย
มันก็ ไม่ใช่ปล่อยนะหลวงปู่เขาไม่ได้ปล่อยพระนำชนไม่เคยปล่อยนะครับเราทำกัน
เราไม่ปล่อยแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเมื่อเงินมันสูญหายไปตั้ง19 ล้านบาท
แต่บางเรื่องน่ะมันเป็นเรื่องของกิจการภายในของคณะกรรมการซึ่งมีการส่วนหนึ่งไม่ใช่เงินหายอย่างเดียวเงินที่หายส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีการจ่ายเงินปันผลที่มันไม่เป็นไปตามหลักการที่มาตรวจสอบคราวหลังนะฮะภายหลังเมื่อทราบอย่างเช่นจ่ายดอกเบี้ยปีหนึ่ง12%อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เงินตัวนั้นหายไปแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยหลวงปู่ผมรับประกันได้เลยว่าพระนำชนไม่ทิ้งประชาชนและผมจะอย่างน้อยพอมาเกิดปัญหานี้เนี่ย ผมก็จะพยายามที่จะแก้ไขแล้วก็รื้อฟื้น ให้เอาผู้เสียหายเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายในกรณีที่พระธรรมชนประสานในส่วนนั้นได้นะหลวงปู่นะครับ
พัฒนาชุมชนจะทวงเงินเขาคืนได้เมื่อไหร่เอาสั้นๆ
โอ้โหหลวงปู่ฮะผมเนี่ยอำนาจไม่มีในการทวงเงินแต่ผมเนี่ยอำนาจผมจะ เน้นในเรื่องการประสานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ากระบวนการกฎหมายก็คือผมก็จะติดตามทางด้านสำนักงานอัยการเพราะเคยได้ยินข่าวมาครั้งหนึ่งว่าจะฟ้องได้หรือไม่ได้เนี่ยซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลไปแล้วว่าส่วนหนึ่งถ้าเขาลังเลใจเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ไม่มีการจดทะเบียนเป็นกลุ่มการรวมกลุ่มกันแต่
มันก็เลยเป็นข้ออ้างของฝ่ายจังหวัดว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ที่จังหวัดจะไปเล่นงานกับนายกอบต.ได้เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียน
ผม ไม่ใช่หรอกหลวงปู่ฮะ
แต่ว่าเขาชาวบ้านทำตามคำเรียกร้องคำเชิญชวนของภาครัฐ
คำแนะนำใช่ครับครับ ใช่ครับ
แล้วก็แสดงว่ารัฐมาชวนให้เขาโดนโกง
ไม่ คงไม่ยาวไม่สั้นขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่ามันดำเนินการมาเรื่อยๆผมเชื่อว่าทางสมาชิกก็ทราบดีว่าพนักงานเราเนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ชี้แนะถ้าอย่างนั้นหลวงปู่อย่างนี้นะฮะผม
แต่อีตอนมีปัญหาเนี่ยไม่เห็นหน้าพัฒนาการชุมชนเลย
ไม่ไหม
ฮะ อีตอนมีปัญหาเนี่ยเคยเห็นหน้าพัฒนาการชุมชนไหม แต่มาชวนเขามาแต่อีตอนมีปัญหาเขาไปหาก็ไม่หาไม่ให้เขาหาหนีเขา
ได้ มาครับ ไม่ผมเนี่ยไม่เคยได้รับทราบว่า ได้พูด ได้ไหมฮะ
ก็สรุปรวมๆแล้วคุณจะหาวิธี
ผม จะติดตามในกระบวนการกฎหมายสำนักงานอัยการผมจะติดตามพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยในแง่ของภาครัฐจะอ้างในลักษณะที่ว่าประชาชนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นจะให้ดำเนินการให้ถูกต้องโดยด่วน
เป็นไปได้ไหมคุณจะเป็นคนทำหนังสือรายงานพฤติกรรมของนายกอบตและก็เครือข่ายที่ทำหน้าที่เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเขามีความบกพร่องในอำนาจและการใช้อำนาจในทางมิชอบ
หลวงปู่ครับผมนะรายงานในแง่ของสถานการณ์ของ กลุ่มออมทรัพย์ให้กับท่านผู้บริหารรับทราบได้ผมจะเอาเหตุการณ์วันนี้รายงานนำเรียนท่านส่วนในแง่ของการสั่งการหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ย
ไม่ได้สั่งการที่เอาแค่รายงานน่ะเพราะหน้าที่ของพวกคุณไม่มีการสั่งการอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับผมจะรายงานท่านผู้ว่าให้ทราบกระบวนการวันนี้
มันหน้าที่ของคุณ
แล้ว ก็เสนอความเห็นท่านผู้ว่า ในส่วนที่คน ก็เสนอในตามของกระบวนการที่เราส่งไปนะครับแล้วก็จะขออนุมัติท่านผู้ว่าด้วยว่าขออนุญาตที่จะติดตามด้วยตนเองสำหรับสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย
ทีนี้ในกรณีของ วั
วัดไผ่ล้อม
ดไผ่ล้อม
ผมจะประสานกับโดยตรงเดี๋ยวบ่ายนี้ผมประสานโดยตรงกับท่านพัฒนาสังคมจังหวัดเพราะว่า ผมไม่ได้เกี่ยงนะแต่ว่าผมจะไม่มีข้อมูลท่านนี้เลย
คือหน่วยงานราชการเนี่ยชาวบ้านไม่รู้หรอกเขารู้แต่เพียงว่าคุณเป็นข้าราชการ
ครับใช่ครับ ครับ
ถ้าคุณเป็นข้าราชการเขาก็อยากจะไปพึ่งแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันคือทำหน้าที่อะไรคุณไปอยู่ในแผนกไหนตำแหน่งไหนเพราะอย่างนี้ไงคุณประยุทธ์ถึงได้บอกว่าให้มี one stop service ก็คือในจังหวัดทุกส่วนต้องมารวมกันแล้วเข้าไปหาศูนย์นี้ก็จะได้รับคำตอบหมดทุกเรื่องแต่วันนี้แหละทุกครั้งที่ชาวบ้านไปเนี่ยก็จะโดนโยนลูกไปทางนู้นไปทางนู้นนี่อย่างวัดไผ่ล้อมเนี่ย
หลวงปู่ผมไม่โยนนะแต่ว่ามันไม่ใช่ เดี๋ยวก็ผมจะเรียนให้ฟังว่าผมจะรับไปประสานกับทางด้านท่านพัฒนาสังคมจังหวัดโดยตรงเพราะผมไม่โยนว่าไม่ใช่ผมแต่ผมจะรับไปประสานด้วย
เพราะฉันคุยกับ ไอ้สำนักพุทธจังหวัดสำนักพุทธจังหวัดก็ผมมีอำนาจแค่นี้ถ้าจะมีมากกว่านี้ก็ต้องไปหาพัฒนาการชุมชนพัฒนาการท้องถิ่นไปหาอำเภอไปหาจังหวัดโอ้โหแล้วชาวบ้านจะรู้ไหมว่าใครมันเป็นนะเพราะมันไม่ได้ติดหน้าผากไว้ว่ามันมาจากไหนอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกฮะหลวงพ่อพูดถูกต้องเลยฮะไอ้หลวงปู่พูดถูกต้องเลยเพียงแต่ว่าผมก็ต้อง ไปคุยกับคนที่เขารับผิดชอบตรงแล้วผมก็จะไม่ทิ้งเดี๋ยวผมขอชื่อสำหรับท่านที่ลองไว้แล้วกันเพราะผมด้วย ใช่ครับไม่เคยเห็นหน้าผมเลย
ไม่เขาเพิ่งมา
ก็ผมไม่เพราะมันคนละหน่วยงานด้วย
คนละคน
เหรออ๋อได้เลยสิ
มีแต่ประสานงาน ที่หนึ่งอะวัดไผ่ล้อมอะเขาจะประชุมเรื่อง ที่วัดไผ่ล้อม แล้วเสร็จแล้วเราก็รออยู่วันที่หนึ่งนะชาวบ้านรออยู่แต่ไม่มีอะไรมาเลยไม่ เสร็จแล้ววันที่2เนี่ยหนูไปที่อำเภอ หนูไปถามนายอำเภอนายอำเภอไม่อยู่ ปลัดอยู่ปลัดประสานให้กับคุณธานีเขาบอกว่าเนี่ยจบไปแล้วนะที่ไม่ได้รับเงินประมาณ5 บ้าน เขาพูดอย่างเงี้ยบอกอ่ะจบได้ไงชาวบ้านยังไม่รู้เลยเขาบอกว่าตัวแทนชาวบ้านอ่ะได้เข้าไปแล้ว อยากจะรู้ตัวแทนใครก็ไม่รู้
อืม
มีแต่พวกตัวใหญ่ๆที่เข้าไปแล้วเมื่อวานเนี่ยนะมีช่างมาดูบอกว่าเนี่ย ให้ไปรับเงินเดี๋ยววันที่16เนี่ยเขาจะมาลื้อแล้วนะ
อืม
ดูดิ
แล้วเมื่อประชุมวันที่1มีคนแจ้งมาว่าประชุมฝ่ายไฟฟ้าฝ่ายประปาจะมาตัดน้ำประปาและตัดไฟหน้าชุมชน
อ้าวนี่ขอเอกสารหลักฐาน ประสงค์ขอสำเนา ใครเป็นคนร่างเนี่ย ฮะ ว่าใครเป็นคนร่าง นิติกรโอ้โหลายมือตายห่าเลยอ่านไม่ออกเลยไปเฮ้ย อ่านไม่รู้เรื่องเลยคุณนิติกรอ่านให้ฟังหน่อยดิ อ่านให้ฟังหน่อยนิติกรอ่านให้ฟังหน่อย
นี่ครับร่างเองเลยนะ
นิติกรอ่านให้ฟังหน่อย
ครับผม เขียนที่วัดอ้อน้อยนะวันที่8 ตุลา 57เรื่องขอเอกสารหลักฐานการสอบสวนนายกเทศมนตรีเมืองนครปฐมนะเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ตามที่ข้าพเจ้านะก็คงเป็นผู้ใหญ่จุกนะ และชาวบ้านตำบลนครปฐมร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่กรณีนายประภัส ลิ้วทองชุ่มนายกเทศมนตรีเมืองนครปฐมมีพฤติกรรมยักยอก เงินกองทุนสัจจะออมทรัพย์ตำบลนครปฐมและจังหวัดได้สอบสวนกรณีดังกล่าวแล้วเห็นว่าไม่อาจเสนอเรื่องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งให้นายประภัสพ้นจากตำแหน่งได้ ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะขอสำเนาเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนดังกล่าวเพื่อจะ นำไปเป็นข้อมูลหลักฐานในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามพรบข้อมูลข่าวสารต่อไป เรียนมาเพื่อพิจารณาอนุญาต
เติมไปนิดเอกสารสอบสวนและสำเนาการรายงาน ของรัฐก็ต้องเขียนไปที่ว่าจะเอาเอกสารอะไรบ้างเดี๋ยวให้ไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านไม่รู้
ก็นี่ไงผมเขียนคลุมเลยหลวงปู่คลุมเดี๋ยวให้
ให้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
รวมทั้งเอกสารสำเนาการรายงานของฝ่ายจังหวัดส่งไปกทส่งไปที่มหาดไทย
จะเป็นตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันที่เราให้
โอเค เขามีคำกล่าวว่า มีต้นเรื่องพัฒนาชุมชนต้นเรื่องมานั่งอยู่กันนี้ด้วยใช่ไหมคนนี้ที่มาชวนพวกคุณเอาให้เขาคุยหน่อยว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงแบบไหนหรือมีวิธีการยังไงเชิญ
ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราไม่ปฏิเสธคุณอภิชาติเป็นพัฒนากรที่เริ่มงานที่นี่มีหน้าที่ในการส่งเสริมผมช่วยเขามาด้วยเรามาเป็นทีมนะฮะหลวงปู่พัฒนาการอำเภอเราก็มาหัวหน้ากลุ่มเราก็มาอะไรที่มันเป็นปัญหาของชาวบ้านผมพร้อมที่จะมาร่วมพูดคุยด้วยเดี๋ยวขออนุญาต ให้น้องที่เป็นพนักงานครับ
เราอยากจะดูว่าเขามีข้อมูลอะไรหรือจะคุยอะไรกับชาวบ้าน
ครับกราบเรียนนมัสการนะครับหลวงปู่ คือเมื่อปี 441 เนี่ยนะฮะผมเผอิญเป็นพัฒนากรตำบลนครปฐมนะครับและเผอิญในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมรับผิดชอบกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต นะครับนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยสมัยนั้น นะครับให้มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกตำบล นะครับผมเป็นวิทยากรบรรยายในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ในตำบลที่ไม่มีกลุ่มออมทรัพย์ทั้งหมด และโดยในขณะเดียวกันนะครับตำบลนครปฐมช่วงเวลานั้นไม่มีกลุ่มออมทรัพย์ ผมต้องทำตามหน้าที่ที่ผมทำ นะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยกระบวนการในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์มันเป็นกระบวนการที่ดีเพราะเป็นกระบวนการที่ระดมเงินเล็กระดมเงินน้อยของราษฎรมารวมกันซึ่งเป็นเงินของราษฎรเอง ให้เพื่อให้ ในตำบลนะฮะหรือในกลุ่มเนี่ยนะครับรู้จักเก็บออม นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีเงิน100 บาทนะครับทั้งเดือนเลยมีเงินแค่100 บาทเขาไม่กล้าขึ้นธนาคารหรอกครับ
เอาสั้นๆ
เอาสั้นๆช่วงเวลานั้นก็ตั้งนะฮะตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาแต่หลังจากการตั้งแล้วนะครับทุกๆปีที่มีการปันผล
สั้นๆ
ต้องบอกนะครับปันผลและในช่วงเวลานั้นตั้งแต่ปันผลตั้งแต่ผมรับผิดชอบในช่วงเวลานั้น 4-5 ปีที่ผ่านที่อยู่ในตำบลนครปฐมถามว่ามีปัญหาไหม มีไหมไม่มีนะครับเพราะการปันผลทุกครั้งผมจะชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ทุกขั้นตอน การปันผลกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีทุกปี นะครับผมทำตามหน้าที่กระบวนการมันเริ่มได้ดีเริ่มจากคนไม่10จนกระทั่งผลประโยชน์มันงอกเงยทำให้ราษฎรเกิดความรู้สึกมีประโยชน์และเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยความสมัครใจ ด้วยความสมัครใจและเห็นดีด้วยกับกระบวนการนี้ ตลอดระยะถามราษฎรดูก็แล้วกันในช่วงเวลาผมทำหน้าที่มีประโยชน์ไหม
เอาแล้วมันเสียหายตรงไหนตอนนั้น
ก็นั้นไงเลย
หลังจากนั้นมันเสียหายตรงไหน
ก็มาช่วงระยะเวลาหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย
หลังจากนั้นหมายถึงอะไร
ผมเดินออกมาจากการเป็นพัฒนากรประจำตำบล
ครับ ไปอยู่
มาเป็นนักวิชาการจังหวัด นะครับหลังจากนั้นมันเกิดเรื่องเมื่อ 4-5 ปีจริงจริงไม่จริง นะครับมันเกิดเมื่อ 4-5 ปีถามว่าในความรับผิดชอบที่ผมต้องทำงานตามหน้าที่ผมต้องตามไปรับผิดชอบตรงนั้นไหม
ขอโทษครับขอโทษผมสอบ
ครับ
กองทุนเนี่ยที่มีการจัดตั้งเนี่ยมีการจดไหมครับจดทะเบียนหรือ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นกระบวนการตั้งกลุ่มเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยการบริหารงานของชุมชนเองกระบวนการเราสร้างมามีคณะกรรมการบริหารกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
แต่ไม่มีการจดทะเบียนถูกต้องไหม
ไอการจดทะเบียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายแต่นี่เป็นเรื่องของการกระบวนการกลุ่มที่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
ไม่ใช่ถามคุณว่า
ไม่ได้จด ครับ
ง่ายๆสั้นๆแบบนั้นเองทีนี้ต่อมาว่า
งั้นขอผมถามต่อ
ถ้าหากว่ากระบวนการจดแล้วหลังจากจดแล้ว5
แล้วเนี่ย
ปีแรกมันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณได้มอบงานนี้ให้กับใครดูแลต่อ
ทุกๆปีที่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนพัฒนากรที่เดินออกจากตำบลไปจะมีพัฒนากรเข้ามารับผิดชอบท่วงแทนตลอด ทั้งประเทศนี้ทุกตำบลก็มีพัฒนากรประจำตำบลอยู่เขาจะดูแลเรื่องนี้สืบต่อกันมาเรื่อยๆ นะครับ
เชิญ ไม่ต้องห่วงคุณเอา
ครับ
ว่า เอาไหม
ที่หลวงปู่แนะนำว่าให้ได้ติดต่อสำนักพุทธสำนักพุทธได้เข้ามาแล้วเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วได้มาให้ข้อคิดเห็นว่าพวกคุณก็ไปผ่อนบ้านของเอื้ออาทรสิ ทุกคนก็บอกเนี่ย80 70 60แล้วก็ไม่มีงานทำเราจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนสำนักพุทธก็เลยเงียบแล้วบอกว่าเอ๊ะถ้าจะแนะนำอะไรผมทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากแนะนำให้ไปซื้อบ้านผ่อนส่งดิฉันก็เลยในฐานะที่เป็นสมาชิกของชุมชนก็เลยบอกว่าขอข้อมูลหลักการและเหตุผลที่วัดจำเป็นจะต้องรื้อหมู่บ้านทั้งหมด 70-80 หลังเนี่ยเพื่ออะไรเขาบอกว่าเพื่อปรับภูมิทัศน์ก็เลยขอเรียนถามว่าขอดูแผนภูมิทัศน์ได้ไหมถ้าคุณจะรื้อเนี่ยคุณต้องมีแผนภูมิทัศน์แล้วเขาก็บอกว่าไม่สามารถจะหาได้ แล้วก็พอบอกว่าตรงกลางที่รื้อแล้วเนี่ยเท่าที่ข้อมูลมาเนี่ยเมื่อในอดีตเนี่ยหลวงพ่อพูนเนี่ยได้จัดให้เป็นสนามเด็กเล่น ชาวบ้านก็ไปปลูกต้นไม้ไปหาเครื่องกีฬาอยู่วันดีคืนดี หลวงพ่อก็มาจัดรื้อสร้างเป็นห้องซ้อมดนตรีห้องขายพระห้องร้องเพลงห้องอะไรเสร็จแล้วในที่สุดก็เห็นมีเด็กเข้าไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ถามว่าเป็นกิจของสงฆ์ไหมที่จะทำธุรกิจอันนี้เสร็จแล้วในที่สุดก็ทราบข่าวว่าก็เจ๊งก็เลิกกันไปก็ตอนนี้ก็ทุบมาแล้วหลายเดือนก็ยังเป็นที่ว่างกลางอากาศ เพราะฉะนั้นทางเราก็ถามว่าขอทราบหน่อยได้ไหมว่าจะปรับภูมิทัศน์เนี่ยทำเพื่ออะไรแต่เมื่อได้เข้าไปพบเขาเรียกประชุม 2-3 รอบก็ได้เข้าไปดิฉันได้เข้าไปปรากฏว่าหลวงพ่อก็ติดกิจนิมนต์เขาก็ส่งพระเลขามาดิฉันได้ไปคุยกับพระเลขาพระเลขาบอกโยมก็ไปหาเงินมาผ่อนบ้านสิหลังละแค่3.5 ล้าน แค่ละนะคะดิฉันบอกดิฉันจะ70 ปีอยู่แล้วเนี่ย แบงค์ให้ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าแบงค์ให้ฉันจะผ่อนได้3 ปีดิฉันตายใครจะต้องมารับ ละ ก็เงียบไปพระท่านก็บอกก็หาลูกมาสิลูกบางคนก็ยังหาเช้ากินค่ำจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนนะคะก็จบกันตรงนั้นไป ท่านก็บอกว่าก็โยมก็ไปขายสิทธิ์ต่อก็ได้ขายสิทธิ์หลวงพ่อให้ตังค์ไหมไม่ให้เพราะบ้านทุกหลังเป็นของวัดคุณไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งสิ้นปรากฏขอย้อนไปสำนักพุทธนิดนึง สำนักพุทธก็ได้มาพูดว่าที่ดินตรงนี้เป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อมีสิทธิ์ที่ฉันบอกถ้าเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อต้องมอบให้ลูกหลานท่านได้แต่ที่นี่ไม่ใช่เป็นของสงฆ์ใช่ไหมคะเป็นของวัดเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยมันน่าจะต้องมีหลักการและเหตุผลที่หนึ่งไม่ก่อความเดือดร้อนกับชาวบ้านอันที่สองก่อประโยชน์กับสำนักพุทธศาสนาแต่นี่พวกดิฉันบอกเลยตั้งใจจะสร้างตึกแถวขายเท่านั้นเพราะมีข่าวมาแล้วว่าใครจะจองตรงไหน3 ล้าน 5ตรงนี้2 ล้าน 5ตรงนี้อะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยขอให้ข้อมูล
ใครเป็นบริษัทไหนมันเป็นผู้สร้าง
คือข่าวนะคะดิฉันก็ไม่ยืนยันเพราะว่าเข้าไปยังไม่เคยพบตัวท่านเลยสักครั้งเดียวพวกเราก็เรียกร้องว่าทำไมท่านไม่มาคุยกับพวกเราจะทำภูมิทัศน์ตรงไหน ก็เอาแผนมาดูซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์พวกเรายินดีค่ะที่จะปรับทางดิฉันก็เลยเสนอไปว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหมู่บ้านตรงนี้เราจะอนุรักษ์ให้เป็นหมู่บ้านเก่าของหน้าวัดไผ่ล้อมเป็นชุมชนคุณจะรื้อตรงกลางตอนนี้โล่งเยอะมากเลยจะจัดอะไรเนี่ยยังสามารถจัดได้เยอะทีนี้เห็นข่าวว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยเคยตั้งจิตว่าตรงเนี้ยจะทำให้เป็นเหมือนกับสถาน อะไรสักอย่างทางวัดทางศาสนาแต่เขาก็บอกว่ายุคนี้ไม่ใช่ยุคหลวงพ่อคูณแล้วเป็นยุคหลวงพี่น้ำฝนเพราะฉะนั้น ขออันนี้ให้จบ ทีนี้ทางเราก็บอกว่าเอ๊ะคุณจะปรับภูมิทัศน์แต่ข่าวลือมันออกมาคือสร้างตึกแถวขาย นี่จะใครเป็นผู้สร้างข่าวลือก็ออกมาว่าทาง บ้านใหญ่ นะคะเป็นผู้สร้างทางเราบอกว่าแล้วพวกเราใครจะมีปัญญาที่จะไปผ่อนที่จะไปอะไรทุกคนล่ะ
ทำไมไม่เข้าไปหาบ้านใหญ่
นี่ก็มีข่าวบางคนก็ไปคุยแล้วเขาก็ไม่เกี่ยวแต่ทีนี้ทางเราก็บอกว่า อย่างดิฉันเนี่ย เช่าเจ๊งต่อเราทำถูกต้องตามวัดเลยนะคะก็คือเข้าไปเสียภาษีให้วัดเสียไป10,000 กว่าบาทดิฉันซื้อเท่าไหร่เราก็มีตัวเลข ปรากฏว่าเราเคยคิดจะมาทำอะไรทางธุรกิจก็มันเป็นถนนที่รถผ่านนะคะเราไม่สามารถจะทำธุรกิจดิฉันก็ต้องมาขายเล็กๆน้อยๆก็ยังพูดง่ายก็คือปรับปรุงไปอะไรไปเนี่ยยังไม่ได้เลยสักต้องเรียกว่ายังไม่ได้เงินเลยแล้วอยู่เฉยมาลื้อบอกว่าคุณเป็นผู้เช่าช่วงคุณไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าบ้านไหนที่เป็นต้นตระกูลเลยคืออยู่มาตั้งแต่เดิมเนี่ยก็จะให้หลังละ 20,000 ซึ่งในข่าวว่าอ้างว่าพวกเราเนี่ยไปรับเงินเขาแล้วแต่จากที่เจอกันสัก 30-40 คนเนี่ยทุกบ้านยืนยัน ว่าไม่เคยได้รับและไม่เคยเขียนเอกสารยินดีให้รื้อถอนเพราะฉะนั้นทางพวกเราก็บอกว่าเอ๊ะบ้านเราก็ยังดีหลายบ้านสร้างไปต่อเติมไปอีกหลายแสนเราก็บอกเป็นไปได้ไหมคุณจะทำ ภูมิทัศน์ตรงไหนก็ทำไปเขียนแผนให้แล้วพวกเราช่วยอย่างไรจะปรับปรุงบ้านให้เป็นหมู่บ้านชุมชนเก่าโบราณเลย100 ปีเนี่ยมันก็จะได้เป็นชื่อเสียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนครปฐมด้วยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียนอันนี้ฉันขอย้อนไปจดหมายที่ยื่นเสนอท่าน ก็มีคนให้ข้อสังเกตว่าแค่เขียนหนังสือมาปิดหน้าบ้านเราให้เราออกย้ายออกเนี่ยยังไม่กล้าลงวันที่แล้วบอกว่าให้ดิฉันเนี่ยย้ายออกภายใน7 วันก็ถามว่า7 วันเมื่อไหร่ว่าเราเอา7 วันเมื่อปี60ได้ไหมปี70ได้ไหมเพราะเขาไม่ได้ลงวันที่แล้วผู้มีอำนาจลงนามก็ไม่มีเขียนลอยๆขึ้นมาเพราะนั้นในกรในขอก็มีสิทธิ์พิมพ์มานำเสนอทั้งนั้นนะคะอันนี้ขอกราบเรียนแค่นี้ค่ะ
ท่าน พัฒนาการฝากไปให้ไปคุยกับ กระทรวงความมั่นคงของมนุษย์
พัฒนาสังคม
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ น่าจะเกี่ยวข้องกับฝ่ายจังหวัดด้วยก็คือ การปกครองเป็นคดีปกครองได้ระดับหนึ่งเพราะเหตุผลว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อน ในการกระทำของ จะว่าเจ้าหน้าที่รัฐไหมเนี่ยเพราะว่าสมภารนี่เป็น โดยอำนาจตำแหน่งแล้วเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายท่านสมภารเนี่ยจะมีหน้าที่ที่จะต้อง อยู่ในอำนาจการปกครองของ
แต่เมื่อหลวงพ่อเมื่อวานเนี้ย คนเรือเขาบอกว่าให้ทางบ้านไปเอาตังค์ ในวันที่แล้ว ได้เหรอ เขาบอกอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเหมาไปแล้วอ่ะ 800 ล้าน
แล้ววันนั้นที่ไปหาจังหวัดว่าไง
จังหวัดเหรอ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่1เนี่ย เขาจะประชุมที่วัดไผ่ล้อม แล้วเดี๋ยวคุณธานีเนี่ย เขาจะมาดูมาประชุมแล้วเขาก็จะมาแวะดูที่ เราไปฟ้องร้องกันอะว่าจะรื้ออะไรอย่างเงี้ย วันที่1นะ
ธานีคือใคร
ธานีก็อยู่ในศูนย์ดำรงธรรมนั่นแหละ เป็นรองผู้ว่าหรือไงเนี่ย ก็ไม่รู้เสร็จแล้วพวกหนูก็รอกันวันที่1อ่ะก็ไม่มีข่าวอะไรเลย
เคยเข้าไปหาเจ้าคณะจังหวัดไหม
อย่าง
ควรจะต้องเข้าไปหาให้เจ้าคณะจังหวัดเขาได้เจรจา
แต่ หลวงพ่อบอกว่าให้พวกหนูเนี่ยไปอำเภอ หนูวันนั้น ไปคนเดียว
ไปอำเภอว่า
นายอำเภอไม่อยู่ ไปเจอปลัด ก็เล่าให้ปลัดฟังปลัดก็ประสานงานให้ กับ ศูนย์ดำรงธรรมชื่อคุณทาเด เขาบอกว่าจบแล้วไง จบอะไรอ่ะ พวกเราก็รออยู่อยากจะรู้อ่ะ เขาบอกอ้าวคนที่รับเงินไปแล้วอ่ะ ที่ไม่รับเงินประมาณ5 หลังนอกนั้นรับไปแล้ว พูดอย่างเงี้ย มันไม่เป็นความจริง แล้วก็อีกวันหนึ่งนะเขาบอกว่าเนี่ย ให้ป้าเนี่ยกลับไปก่อน เดี๋ยวจะโทรศัพท์มาจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
พวกที่มานี่รับเงินไปยัง
ยังไม่ได้รับเงิน เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะโทรมาบอกป้าวันที่อีกวันหนึ่งเนี่ยก็รออยู่ ไม่โทรมา วันศุกร์ที่ผ่านไปอ่ะไม่โทรมา
ฉันบอกคุณแล้วว่าถ้าจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนยาวนานก็คือ ไปดูที่บ้านนั้นนะลูกสาวมันออกลูกกี่คนและหน้าลูกมันเหมือนใคร อย่างนั้นชัดเจนเลยเพราะอำนาจตำแหน่งสมภารมันจะโดนทำลายลงไปได้โดยการทำให้ผิดศีล ทำให้พ้นจากความเป็นพระ
แล้วเนี่ยบางคนตะกี้เขาโทรมาเขาบอกว่าเนี่ยเธอไม่ไปรับเงินเธอจะ ลงไงเนี่ย จะลงนรกตามพวกเขาไปเหรอตะกี้มีคนโทร ฮะ
หลวงปู่คะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ จากการที่ประชาชน 70 กว่าหลังอยู่ในพื้นที่ของวัดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวัดจะทำอะไรเนี่ยมันน่าจะต้องมีการประชุมของวัดของกลุ่มจนกระทั่งจบออกมาว่าเป็นอะไร แล้วก็เอาไอ้ประชุมทั้งหลายเนี่ยมาชี้แจงให้ประชาชนฟังใช่ไหมคะว่ามันก่อให้เกิดประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ปรากฏว่าถามใครก็บอกไม่เคยได้ยินคำประชุมเลยนะคะ และขอเรียนอีกนิดนึงว่าในขณะที่ดิฉันไปซื้อครั้งแรกเนี่ยก็ได้เรียนถามวัดแล้วว่านี่ที่เป็นของวัดเนี่ยเราจะมีข้อเสียหายไหมเขาบอกโอ้ไม่เป็นไรครับอยู่ไปชั่วนานตามปีจนชั่วลูกชั่วหลานนี่แต่เป็นคำพูดเขาไม่ได้ลงมาเป็นเอกสาร
ของใคร
แต่หมายถึงว่าตอนดิฉันไปเปลี่ยนสิทธิ์เพราะดิฉันซื้อต่อเขา
ซื้อกับใคร
ซื้อกับชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แต่ต้องไปเปลี่ยนสิทธิ์ในวัดไปทำกับหลวงพี่อะไรที่บอกถูกในประเทศไปแล้ว
ชาวบ้านอ๋อ
ไปทำกับหลวงพี่คนหนึ่งที่มีอำนาจหน้าที่ในตอนนั้นเป็นคนเปลี่ยนมือให้หมายถึงเราก็ไปเสียเงินค่าธรรมเนียมค่าอะไรเนี่ยดิฉันจำได้ก็ได้เรียนถามว่านี่เรามาซื้อแล้วเราจะแย่ไหมเพราะเป็น ล้านกว่าค่ะซื้อมาล้านกว่า2 ห้องเนี่ยนะคะเกือบละเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหลวงพ่อคูณตั้งใจให้เป็นหมู่บ้านเพราะนั้นคุณอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนาตาปี นะคะอันนี้คือคำพูดพอดีดิฉันไม่มีหลักฐานนะคะก็เลยอยากจะขอว่าทำยังไงเราถึงจะได้มาคุยกันแลกเปลี่ยนกันหาจุดจบที่สวยงาม และทีนี้เราก็ขอดูเอกสารของทางวัดว่าวัดประชุมแล้วเนี่ยจะจัดภูมิทัศน์เนี่ยคุณมีแพลนไหมมีการประชุมกี่ครั้งมีใครเสนอเริ่มแรก
อันนั้นเข้าใจแต่ว่าปัญหาเวลานี้ก็คือเราพูดด้วยอำนาจหน้าที่ของสมภาร หลวงปู่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เพิ่งจะโทรไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโทรไปหาท่าน อธิบดี DSI ซึ่งตอนนี้ก็ไปเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ยนะลองไปถามเขาเรื่องคดีรถหรูซึ่งเขาก็ให้คนที่เกี่ยวข้องโทรมาแจ้งให้ทราบว่าคดีรถหรูตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วแล้วมันยังติดขั้นตอนอะไรอยู่ฉันก็บอกว่าขอให้เห็นใจชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เขากำลังเดือดร้อนจากการกระทำของนายคนนี้ ถ้าสามารถเอาผิดในเรื่องคดีรถหรูได้เนี่ยเขาก็จะพ้นจากความเป็นพระหรือหลุดออกจากตำแหน่งสมภารแล้วมันก็จะนำมาซึ่งการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ เพราะว่าเมื่อไม่ได้เป็นสมภารแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะมาไล่ใคร ไม่มีสิทธิ์จะมาไล่ใคร
แต่ไม่นานเนี่ยตั้งแต่เขามาเป็นเจ้าวาดตึกเราหายไปสองชั้น มันทุบทิ้งมันไม่สร้างอ่ะ แล้วตอนนี้ไม่ได้สร้าง
ท่าน
เนี่ยคือตึกเอาเรื่องไม่ได้
ไปหาเจ้าคณะจังหวัด อีกครั้งหนึ่งไปดูเขาว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรมันเราเดือดร้อนบางทีเขาอาจจะคุยกันได้เขาเป็นศิษย์อาจารย์กันนะ
เมียวกับมัน
เขาน่าจะคุยกันได้อีกท่านหนึ่งที่น่าจะไปหาได้ก็คือเยนหนอวัดสะเกต ฉันเรียกเยนหนอเลยนะเพราะแกก็โดนคดีเยอะเหมือนกันนะ ลองไปหาเขาดูสองคนเนี่ยน่าจะมีอำนาจในการตัดสินใจของวัดไผ่ล้อมพอสมควร
อ๋อไปวัดสะเกต
ไปดูว่าเขาจะสามารถจะชี้นำลูกศิษย์เขาได้อย่างไรมากน้อยแค่ไหนเพราะเป็นความเดือดร้อนที่ชาวบ้านกำลังได้รับ น่าจะได้
มีทีวีมาจะ
ระดับหนึ่ง
ประสานแบบว่าเขาก็บอกติดกิจสงฆ์เขาไม่อยู่เขาไปฮ่องกงที่แท้เขากลับมาแล้วนะ เนี่ยอยู่ในพรรษาเนี่ยไปฮ่องกงไปตั้งหลายวันเนี่ย
ไปร่วมประท้วงไปร่วมประท้วงไม่ต้องกอง
ไม่รู้เขาบอกว่าไปฮ่องกง ไปฮ่องกงแต่เขากลับมาแล้วนะแล้วบอกกับพวกที่จะไปหาหลวงพ่อ บอกว่าเนี่ย ไม่อยู่
ครับ
หลวงพ่อไปฮ่องกง แต่พอเขาไปแล้วเนี่ยออกมาเจิมรถ
ท่านสรุปพอจากนี้เราจะมีแนวทางดำเนินการ
โกหกงี้ได้มาเป็นพระ
ก็อาจจะบอกว่าให้ชาวบ้านไปหาผู้ที่มีอำนาจในการบังคับบัญชา
ทางภาครัฐตรงนี้
วัด
มีข้อเสนอไหมครับมีข้อแนะนำไหมครับ
ไผ่ล้อม ภาครัฐเขาก็มี ว่าจะประสานให้กับความมั่นคงของมนุษย์ แต่เขาไม่ได้นิ่งดูดาย
ความจริงไม่น่าใส่ผ้าเหลืองเลย ทำแบบนี้ไม่น่าใส่ผ้าเหลืองเลย
ไม่เป็นไร
ไม่สมควรเลยจริงๆ
มันเยอะ มันเยอะแต่ว่าในนั้นเป็นบ้าน
โกหกเนี่ยเห็นเลยเนี่ยเขามาเนี่ย
ครับ
ไทยทีวีอะไรอ่ะ PBS อะไรเนี่ยเขามาเข้าไปบอกหลวงพ่อไม่อยู่ไปฮ่องกง
ครับ
พอไปแล้วปุ๊บออกมาเจิมรถแล้วโธ่
ครับ
ทำอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลย เราไม่เข้าอยู่แล้ววัดอ่ะเราก็อยู่หน้าวัด เออ มันเข้าไม่ได้ เออ แจ้งเจ้าคณะไปแล้วหลวงพ่อ เออ มันยากกว่าด้วย เข้าได้ที่ไหนแล้ว
แล้วตอนนี้แนวทางชาวบ้านตอนนี้จะทำอะไรต่อหลังจากนี้
ก็ คือมาปรึกษาหลวงพ่อว่ามันบอกว่าวันที่16เนี่ยจะมารื้อเนี่ยรื้อได้ไหม รื้อได้ไหม เออเนี่ย
คือเรียกร้องให้ยุติการรื้อถอนก่อนอันนี้คือข้อเรียกร้องแรก
เออ คือ
ข้อที่สองก็คือว่าอยากจะให้มีการเจรจาพูดคุยกันเรื่องหาทางออกร่วมกันว่าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้
เจรจาก่อนฉันละ ถูก
ก็นี่เขารับปากไงเดี๋ยวเขาจะไปประสาน
คือ
ค่ะ
กับความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพ
นี่นะคะ ขนาดไปศูนย์ดำรงธรรมมาแล้วเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวจะประสานงานให้อุตส่าห์ไม่ไปหานายอำเภออยู่ที่วัดไผ่ล้อมนั่งรอกันอยู่ไม่มา แล้วนายอำเภอก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะนัดแต่นายอำเภอไม่ได้พูดนะคนหน้าห้องพูดบอกเดี๋ยวจะนัดป้านะ ป้าก็นั่งรออยู่จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ข่าว
ครับ ก็เดี๋ยวรอ